เตรียมตังจ่ายค่าไฟหน้าร้อนกันหรือยัง ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนนะฮะซึ่งบ้านเราก็จะร้อนมากอย่าง ที่บ้านผมนะฮะ จากปกติค่าไฟไม่ถึงพันนะครับ แต่ช่วงหน้าร้อนนี้โอ้โหไปถึงประมาณ สองพัน นะฮะบางที สองพัน กว่าเพราะว่ามันร้อนแล้วก็ เราเปิดแอร์ แล้วก็เปิดไฟ ไฟ ที่จอดรถไฟสวนไฟหน้าบ้านอะไรเงี้ยนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกวิธีการที่จะทำให้ทุกคนประหยัดไฟ ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับก็วันนี้ช่างสองออนไลน์นะครับก็จะพามาดูวิธีการที่จะทำให้เราประหยัดไฟเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยใช้ ตัวที่เรียกว่า ไฟโซล่าเซลล์นี่ครับ อันนี้แผงโซล่าเซลล์ ส่วนอันนี้ก็ไฟ นี่ อันนี้สั่งมาแล้ว สั่งมาแล้วแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันนี้ นี่ สว่างมากนะครับโอ้ สว่างจริงๆมันได้หลาย step มาก แล้วเราจะประหยัดไฟกันยังไง เอ่ออย่างปกติที่บ้านผมจะเปิดไฟที่จอดรถนะฮะแล้วก็หน้าบ้านแล้วก็ข้างๆบ้านอะไรแบบเนี้ย ช่วงเย็นผมก็จะเปิดไฟไว้ยาวจนถึงเช้า แต่หลังจากที่ผมซื้อตัวโซลาร์เซลล์มานะฮะก็ ไม่กี่ร้อยบาทนะฮะ ผมก็มาแขวนแล้วก็ติดตั้งจริงๆติดตั้งไม่ยากนะครับสำหรับ โอ้ no อันนี้ภาคเองเลย จริงๆแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยติดตั้งไม่ยากนะฮะอันนี้รับประกันสามปีด้วยนะ จริงๆมันยี่สิบห้าปีเลยนะกว่ามันจะเสีย แผงเนี่ย มันจะมีขาอยู่ตรงนี้นะฮะขาตรงนี้สามารถยิงน็อตเข้าไปยึดได้ถ้าเกิดใคร ไม่มีเครื่องมือเอาลวดมัดเลยครับ บ้านผมผมเอาลวดมัด ก็ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ หลอดไฟมันก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับซึ่งพอเย็นแล้วก็ติดพอสว่างมันก็จะปิดเองซึ่งผมมองว่ามันช่วยให้เราประหยัดไฟเพิ่มมากขึ้นนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจอยากจะไปสั่งซื้อนะครับราคาไม่แพงครับตัวนี้ ลองใช้กันดูผมว่ามันน่าจะช่วยให้เราประหยัดไฟได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟที่จอดรถไฟในห้องครัว หรือว่าไฟทางเดินนะฮะ ไฟตามจุดที่เราเอ่อเราอยากจะเปิดทิ้งไว้อะฮะ ก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย ที่สำคัญ มัน เหมือนกับการขโมยได้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะเปิดอัตโนมัติ ถ้าเกิดวันไหนเราไม่อยู่เงี้ย อย่างปกติถ้าเราไม่อยู่ไฟมันก็จะเปิดปิดเองอัตโนมัติ ซึ่งมันถ้าขโมยเขาไม่รู้ว่าเราไม่อยู่ เขาก็คิดว่าเออมีคนอยู่นะ ถึงมีคนเปิดไฟ นึกออกไหมฮะ อ่า ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ถ้าใคร มีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้วันนี้ ช่างสองออนไลน์ไปก่อนครับ สวัสดีครับ